ฉันต้องได้เยอะมาก ฉันต้องคุ้มมากแน่นอน อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อันนี้คืออีสที่จิ้มผลไม้ เอ่อปากกา
แปรง
It's a pen.
I have a pen.
อุ้ย
อุ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง
ได้เยอะจังอะ
ชิ้นละสิบ
เหมือนกระเป๋าโดเรมอน
とっても大好きドラえもん。
ยังไม่หมด
ยังไม่หมด
ยังไม่หมด ยังมีอีก อันนี้คืออะไรอะไรอ่ะใส่โฟมเอาไว้หมด หมดยังวะ
รักใจไหมที่พี่เป็นคนให้โซ
คือถ้าเกิดใส่กางเกงก็คือจะมากกว่านี้
ลงอยู่แล้ว
โอ้
มือดำเลย
ที่จริงเขาต้องใส่เสื้อหนังนะแล้วก็แบบ
ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร
괜찮아
มาแล้วพ่อค่ะใส่เสื้อลายทางเหมือนกันด้วย
Sugar daddy
มาชูแค่เธอที่หมดใจและที่มาให้พอ
น่ากลัวมากเพราะเป็นคนคิดไง ไม่แคร์อยู่ทางนี้ เออ จะได้แบบประมาณว่าส่งต่อ
มึงสองคนไปตกลงกันก่อน กูรอได้ แล้วบังคับแม่ค้าขายหกสิบเจ็ด
แกะแกะแกะ
ไม่อันนี้ของแกะ
ให้น้องก่อนดิน้องรออยู่
พอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ
แรงมาก คนนี้เขาได้ทิชชู่ค่ะ
ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่น อย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหม
น่ารักมากๆ